Hi ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินนี่นะคะ ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย กลิ่นมันคล้ายๆรองเท้าที่ยังไม่ได้ซักอะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายเม็ดแรกกันนะคะทุกคน นี่ให้ทุกคนเป็นพยานนะ ว่าเราจับได้สีอะไร ฮึบ สีอะไรอะ เฮ้ย สีฟ้า มันคือรสอะไรอะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ รสชาติเหมือนสบู่เลยอะ เม็ดต่อไปนะคะ สีเขียว หวานหวานอะ อันนี้เหมือนลูกอม แต่อันเมื่อกี้เหมือนสบู่ สีน้ำตาล เหมือนขี้ดินอะเฟื่อนติดปากเลยอะ เม็ดต่อไปนะคะ เฮ้ย อันนี้เป็นสีเขียวผสมสีน้ำตาลนะคะ อันนี้อร่อย อุ๊ สีชมพู ชมพูด้าน อันนี้ออกหวานหวานนมนมได้อยู่ได้อยู่
Okay. Yeah.
สีเหลืองผสมสีแดงนิดนึงนะคะ ลมเคี้ยอะไรเนี่ยโคตรเคี้ยเลยอะ ไม่ไหวอะ รสชาติคล้ายๆอ้วกเลยอะ สีเหลืองเข้มนะคะ เหมือนกล้วยหอม อันนี้อร่อยค่ะ สีฟ้ากินไปแล้ว เก็บ อันนี้ผ่าน เดี๋ยวเอาสีฟ้าออกก่อนนะคะ สีฟ้าอันนี้กินไปแล้ว เก็บไว้คืน แล้วก็สีเขียวกินไปแล้ว เก็บ อันนี้สีออกขาวๆครีมๆ รสชาติเหมือนกระดาษเลยอะ สีเทาผสมดำนะคะ ไม่ได้อ่ะ ลูกอมรสชาติอย่างเงี้ย เหมือนพริกไทยอ่ะ ขึ้นจมูกเลย สีแดง ไม่จำไม่ได้ว่าลองไปหรือยัง ไส้เดือน อีแหละ แย่ เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาไส้เดือนออกก่อน อันนี้สีเหมือนไข่นกกระทา อร่อยเฉย ไข่นกกระทาอร่อย เก็บ เหลือ2 เม็ด อันนี้เหมือนลองไปแล้วนะ เปรี้ยวๆ แต่เคี้ยวไปเคี้ยวมาเหมือนกระดาษอะ รสชาติมันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ เม็ดสุดท้ายนะคะ แฟนหล่อ สีขาว อร่อย ก็ผ่านไปนะคะกับลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เม็ดที่อร่อยที่สุดเราว่าน่าจะเป็นสีขาวอะรสนมอะส่วนเม็ดที่ที่สุดก็น่าจะเป็นสีเหลืองอะค่ะรสอ้วกหมา แล้วก็สีแดงรสไส้เดือนนะคะ ถ้าใครอยากลองก็ไปหาสั่งมาลองได้นะคะ มันเหมาะที่จะเอาไว้แกล้งเพื่อนมากกว่า ไม่เหมาะเอามากินเองนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย